ในยุคที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด และการเกิดสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน ส่งผลให้น้ำมันมีราคาพุ่งสูงขึ้น จนเกิดสภาวะสินค้าราคาขึ้น และเข้าสู่ยุคข้าวยากหมากแพง ก็ได้มีผู้นำหมู่บ้านหญิงคนหนึ่ง คือนางแต๋วลุนวงศ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่หก ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้ชักชวนให้ลูกบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวเกษตรกร หันมาทำเกษตรกรผสมผสานตามศาสตร์พระราชา โดยการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ ดังเช่นลุงพร อายุ หกสิบเจ็ด ปี ซึ่งเดิมมีอาชีพเป็นเกษตรกรชาวไร่ชาวนา ที่ต้องพึ่งพาฟ้าฝน ซึ่งถ้าปีไหนดวงดี ได้ผลผลิตสูง ก็มักจะประสบกับปัญหาผลผลิตมีราคาตกต่ำ โดยก่อนหน้าที่ลุงพรจะหันมาทำเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียง ลุงพรมีอาชีพเป็นเกษตรกรปลูกข้าวโพด แต่ประสบปัญหาขาดทุน เนื่องจากเกิดสภาวะผลผลิตราคาตกต่ำ ด้วยกำลังแรงกาย ลุงพรได้ขุดบ่อเลี้ยงปลาจำนวนหลายบ่อ และได้ปลูกพืช และปลูกผลไม้ปลอดสารพิษหลากหลายชนิด ทั้งตามคันคูระหว่างสระน้ำ และในพื้นที่ทั่วไป อาทิ อินทผลัม มะม่วง กล้วย ส้มโอ ขนุน มะกรูด มะนาว ละมุด น้อยหน่า มะละกอ พริกขี้หนู เป็นต้น ปัจจุบันลุงพรจะปลูกทุกอย่างที่กินได้ และกินทุกอย่างที่ปลูกได้ ที่เหลือจะนำไปขายสร้างรายได้ และแบ่งปันให้เพื่อนบ้าน จนทำให้ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด หรือพิษเศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำ ลุงพรก็ไม่เคยเดือดร้อน หรือได้รับผลกระทบใดๆ หนำซ้ำ สวนของลุงพรยังเป็นครัวอาหารที่คอยแบ่งปันพืชสวนที่ใช้ในการประกอบอาหารให้กับเพื่อนบ้านในหมู่บ้านอีกด้วย ลุงพรเล่าว่า แต่ก่อนเป็นเกษตรกรทำไร่ทำนา พออายุมากแล้วก็ทำไม่ไหว ก็เลยหันมาทำสวนอยู่ที่ข้างๆบ้าน เวลาเหนื่อยก็พัก เมื่อก่อนเคยเป็นอบต.มาสองสมัย ตอนนี้อายุมากแล้ว ไม่เอาแล้ว อินทผลัมที่นี่ปลูกบนขั้นคูสระน้ำไม่เหมือนที่อื่น รากก็อยู่ใกล้น้ำ รสชาติก็จะดีและดกกว่าที่อื่น ก็อยากให้เกษตรกรรายอื่นทดลองดู เพราะไม่ต้องรดน้ำมาก ส่วนในสระก็เลี้ยงปลานิล ปลาตะเพียน ปลาทับทิม พอเพื่อนบ้านมาก็เอาแหมาทอดปลาขึ้นมากิน ซึ่งพอเราหันมาทำเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็รู้สึกภูมิใจ ดีใจ เพราะสะดวกสบายที่ได้อยู่กับสวนติดบ้าน ตื่นเช้ามาเห็นต้นไม้เราก็ชุ่มชื่น เพราะมีอายุมากแล้ว และจะปลูกขยายไปเรื่อยๆ โดยเรามีทุกอย่างไม่ต้องไปซื้อ แต่ก่อนต้องซื้อเขาลูกละบาทสองบาท แต่ตอนนี้พอเพื่อนบ้านมาที่สวนก็เก็บไปกินได้ทุกคน
แต่ก่อนแล้วก็ทำไร่ทำนา เป็นเกษตรกรทำนากับข้าวโพดแต่ก่อนทำตรงในไร่ก็มาทำนาตรงนี้ก็ทำนาข้างบ้านก็เลยหันมาทำทำสวนทีนี้คือว่าเราอายุแก่แล้วเราจะไปไม่ไหวแล้วก็พออยู่ได้พอได้อยู่ได้กินครับอันนี้มือใหม่ยังเพิ่งเพิ่งทำนะฝึกไปดูดูเขาดูไปดูสวนเขาไปก็มาทำของเราพร้อม <laughs> ทำไม่เดือดร้อนเออกินหน่อไม้ก็มีพร้อมครับอยากกินก็กินได้นี่เลยในแนวในหลวงคือเขาจะมาจะเก็บไปเลี้ยงปลาเศรษฐกิจพอเพียงนี่คือเรามีทุกอย่าง
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับ เดลินิวส์ ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช